เชอรี่จัง
สวัสดียามเช้านะครับผม ออกบ้านแต่เช้าเลย เอา ถูถูคักๆเขา แดดส่อง ไปอีกไปอีก ปูนออกนู่น โอ้ยมันเป็นโรคหรอกน้ำแค่นี้ เย้ โอ้ พุทราหล่นตุบตับตุบตับลง
เอาไว้หรือเปล่า เอาไว้ไม่หรือเปล่า
นี่นะไว้บนนี้เลยนะ กินออเดอร์นี่ ออเดอร์แรกก่อน สักพักจะมาชุดหนึ่งอีก ถูให้มันหนำใจก่อนถูให้มันหนำใจก่อน คัน พุ่มนี่มันอยู่ได้ทั้งวันเลยนี่พุ่มไม้นี่ อยู่ได้ทั้งวันแหละ โอ้โห โยกไปทาง พุ่มเลย ไปเดี๋ยวไปเคลียร์หญ้าหาหญ้าหาอะไรอีก มันที่สายแล้วสาย มา ได้ต้นกล้วยมาด้วยนะครับผม จากคอมมิวนิสต์ เนเปีย พอแล้วมั้งพอแล้ว เดี๋ยวเอาเอานี่ขึ้นนี่ กล้วยกล้วยส้ม เออมันแค่นี้ กล้วยส้มต้นอ้อยชื้นนะ
แล้วก็เก่า
นี่เลยสามต้นนี่เออสีแดงๆนี่ ก็เลย ส่งบริการเจ๊หน่อย เคลียร์ของเก่าก่อนของใหม่อย่าเพิ่ง <laughs> อ่ะอีกต้น ทึบ อ้อย อ้อยกี่หอมนึงไปอ้อยอีกแบกนึงไปอืมมันทับอ้อยไปดิ ฮะ ใบใบกล้วยทับอ้อยเลยดิ โอ้ งัดไปนู่น จกเอาจกเอา ไม่นะ เอิญ ได้อยู่ได้อยู่ เออเอาอีกชุด อีกอีก เออ พอละไป โอเคโอเคไปส่งนาง มาอีกแล้วครับผม บ้านสวนบ้านสวน เออตรงนั้นแหละ เสียดายทราย จะได้ใช้งาน เดี๋ยวเขาเอาดินมาถมอีกที มาบ้านสวนอีกครับผมปล่อยน้ำใส่หญ้า ปล่อยลงไปแล้ว โอ้แดดอย่างนี้ก็ไหลดี หญ้าใบข้าวแคละแล้วขาดน้ำ น้ำก็ปล่อยดุนเลยไปใส่ <laughs> ไอ้นั่นเลยนะฮะ มีเปียไปเลย ดูแลกันไปก่อนนะครับ มารอน้ำที่ปลายทางนะครับผม กว่าจะได้แต่ละล่องแต่ละล่องนะครับผม มาลนปุ๊บ สลับเปลี่ยน กี่วันกว่าจะสิ้นตรงนี้แล้วก็ย้อนไปนู่นใหม่ ให้ความชื้น มีตลอดนะครับผม ทางนี้แห้งเลยดิ ชื้นตลอด เก้าโมงถึงเที่ยง เก้าบาท ได้สักกี่ล่องนะครับ รอน้ำ อยู่ในร่มก่อนนะครับผมพักลม ร่มไม้พอได้อยู่ มาจากแปลงหญ้านะครับผม ส่งอาหารเที่ยงก่อน เช้าก็ได้ต้นกล้วยมา ก่อ นี่ไว้กินตอนคืนเนาะ ไปส่งเที่ยงก่อน แปลงไปนู่นก็ ยัง ไป โอ้ เอาแล้ว นูน สองต้นนี้ทำไมไม่กินนี่ สองต้นนี่เอาดึง มามานั่น บ่าย สี่โมงค่อยเข้าบ้าน กินไป โอ้ยพุทราหล่นเยอะจัง มันเขย่าพุทราลงบน นี่ ไปกินอีกตัว อะไรเนี่ย ตัวเหลือบ แล้วเหลือบอีกแล้ว เหลือบกัดแล้ว หืม จังไก่เดินตามป่า ถูต้นไม้คัก มันวาด้วยเนี่ยหยวกขาวๆ มันกล้วยส้ม กล้วยกิน ไปไปเข้าบ้านแล้วติ พักผ่อนคือกันแหละ เย็นค่อยเข้าบ้านเข้าบ้าน ลมทั้งวันเลยตรงนี้ ลมพุทรา โอเคครับเข้าบ้านก่อนครับผม เมื่อเจ้าของบ้านออกนอกบ้านแล้วครับทำความสะอาดค่อย ทำความสะอาดก่อนก่อน ก่อนที่จะเข้ามา โอ้ มันมียาฆ่าเชื้อเนาะ กวาด โกยลงโอ้ลือหลังคามันแล้วนะ เล่นดินมันใช้ย่อยๆที่ไหนล้อเล่นดิน <laughs> เหงื่อไหลปักๆ ขูดขูด คนเอกเอาลงก็เอาลงคำนี้ก็เอาลง คนเอกเอาขึ้นอาทิตย์หนึ่งขึ้นครั้งหนึ่ง คนเอกเอาลงลงทุกวันเลยคนเอกเอาลง ปรับปรับ ปรับใหม่ ไปอยู่บ้านใหม่ก็จะปรับวิธีใหม่ แก้ไข อืม โกยดิน โอ้ยเวิงวางเลยทีเอาร้อย เรียบร้อยแล้วครับผม สะอาด สะอาดเรียบร้อย ต้องมีน้ำยาฆ่าเชื้อเนาะปล่อยฉีด ปล่อยทิ้งไว้ อากาศถ่ายเท แห้ง ออกได้อาทิตย์ละครั้งยังดี ออกนอก โอ้ยหนอพังหมดแล้วนน ผลงาน เข้าบ้านเรียบร้อยนะครับผม แช่เท้า ที่นอนสะอาด เรียบร้อยครับทำความสะอาดให้คุณนาย คุณนายแช่เท้าก็ต้องมีกินนะครับ ผ่านไปอีกวันครับผมพรุ่งนี้ ไม่รู้จะไปทางไหน <laughs> มีแต่คลิปลุย ป่าหาอาหารให้ลี่อย่างเดียวไม่มีออกงานเด้อชีวิต นะ ชีวิตมีกินอย่างเดียวใช่ไหม วันนั้นก็ได้รักษา เท้าอีกเฮ้ยแช่ตลอดทั้งปีนะครับผมอ่าจับ ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ